ก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งด้วยนะครับโอ้คุณแม่ใจเย็นครับโอ้โห ขอบคุณมากฮะนะโหคุณแม่ปีนขึ้นโต๊ะเร็วมากเลยเมื่อกี้ ขอบคุณมากฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม่อย่าแย่งกันขึ้นนะ
ได้ครับได้ครับแม่
เดี๋ยวตกนะคะ
คุณแม่ค่อยลงนะครับ
พี่ลินบอกเขาอย่าแย่งกันขึ้นเดี๋ยวตกเดี๋ยวรับผิดชอบไม่ไหวนะคะ ทีละคนทีละสองคนนะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากฮะ นะ ขอบคุณครับเห็นในโทรทัศน์นะแม่นะอ่า ไม่แปลกครับแม่เห็นในตู้เย็นนะแปลกอยู่ นะแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีความวุ่นวายนิดนึง
ครับขอบคุณทุกคนมากขอบคุณครับแม่จ้า
คนเยอะมากๆค่ะวันนี้คนเยอะมากๆ
ได้ครับไปทุกทางเลยฮะนะ
ค่อยๆลงนะคะค่อยๆขึ้นด้วยเดี๋ยวเบียดกันแล้วตก
ครับครับนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หนูว่าหนูจะไม่เดินมาหน้าเวทีแล้วนะ
ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอาเดี๋ยว
ขอบคุณครับขอบคุณครับมือเย็นนะเพิ่งลงจากรถมาเมื่อกี้
ทางมันไม่เรียบนะคะใจเย็นๆนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ ครับครับครับ
ตรงนั้นใครอยู่ป้านกอยู่
โอ้โหคุณแม่มั่นทุกนิ้วเลยนะขอบคุณครับ
แม่ขึ้นไปเลยแม่ขึ้นโต๊ะไปเลยแม่ขึ้นไปข้างบนรอเลยค่ะแม่ขึ้นไปเลยค่ะ
จ้า ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรแม่ขึ้นไปก่อน
อ่าบทเพลงต่อไปมาเลยแล้วกันฮะ กับบทเพลงคืนนี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับโอ้โหคุณแม่ขอบคุณครับ
พี่ลินพี่ลินพี่ลินไปยืนข้างบนคอยดึงแม่ได้เลยค่ะพี่ลิน
ขอบคุณครับ จ้าโอเคขอบคุณครับ
พี่ลินไปยืนข้างบน
ขอบคุณครับ
เอาเอาไอ้นี่มาให้หนูก็ได้
โอ้โหขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้โหคุณแม่นี่ซื้อมาเป็นช่อเลยนะแม่นะขอบคุณครับ เต็มมือแล้วแม่ ขอบคุณครับ จ้าขอบคุณครับแม่ครับครับขอบคุณ
เดี๋ยวมี
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีทีมงานช่วยดึง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวมีทีมงานช่วยแม่พยุง
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คนเยอะมากจริงๆนะคะวันนี้คนเยอะ
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
ขาไม่ดีขึ้นไม่ได้ แม่ยืนตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวหนูเรียก
ขอบคุณครับ
แม่ไม่ต้องขึ้นก็ได้เดี๋ยวหนูเรียกน้องให้ เอายายลงก่อนเอายายลงก่อน
ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับขอบคุณครับได้ฮะเดี๋ยวไปทุกทางเลยครับได้นะโอเคครับโอเคฮะ ขอบคุณครับเดี๋ยวจบงานนี้ว่าจะปลูกสวนกุหลาบสักสวน ขอบคุณครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะ จ้า ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้โหขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับโอ้โห ขอบคุณครับมาครบเลยนะวันนี้ ขอบคุณครับ นะ ขอบคุณครับแม่ ครับครับ ขอบคุณครับ อ่าขอบคุณมากฮะขอบคุณครับครับ ขอบคุณครับ
ขอเพลงจำใจชั่วหน่อยจ้า
ขอบคุณครับ เอาแม่มา ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาผมเพลงต่อไปมาเลยฮะขอบคุณครับ มามาขอบคุณครับ ขอเวลาสามนาทีบอกกับพี่ตรงไปตรงมา น้องรักใครอยู่ เปิดใจให้รู้เสียเลยดีกว่า น้องรู้ไหมน้อง ที่รอเวลา รอวันวันตาวางว่ารัก จะขอสมัครเป็นแฟนของตา จะขอสมัครเป็นแฟนของตา มีเวลาให้พี่บ้างไหม จะมีเวลาให้พี่บ้างไหม โทรทำไม น้องทำเมินตลอดที่เดินเที่ยวมาเที่ยวไป ขอบคุณนะ มีงาน อ่านจดหมายรักเสียจนเป็นไข้ ถ้ากวนใจน้อง ต้องขออภัย รอวันวันใจ ว่างจริงๆวันนี้จะนิ่งไม่กวนของตา วันนี้จะนิ่งไม่กวนของตา มีเลาให้พี่ปีไหนจะมีเวลา ให้พี่ปีไหน โททำไมน้องทำเดินตลอดที่เดินเที่ยวมาเที่ยวไป ขอบคุณครับ หรือมีงานหนัก อ่านจดหมายรักเสียจนเป็นไข้ ถ้ากวนใจน้อง ขออภัย รอวันควันใจ ว่า จริง วันนี้จะนิ่งไม่กวนควันตา วันนี้จะนิ่งไม่กวนควันตา จะมีเวลาให้พี่ปีไหนจะมีเวลา ให้พี่ปีไหน ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โห นี่ยังไม่ทักทายข้างหลังอะไรนะครับเนี่ยมองไม่ค่อยเห็น สวัสดีข้างหลังด้วยนะครับนะฮะด้านซ้ายด้านขวาตรงกลางนะฮะ จะเฉียงซ้ายเฉียงซ้ายเฉียงขวาก็สวัสดีด้วยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ระวังตกกันนะครับโต๊ะแคบนิดเดียว ขอบคุณครับครับแม่ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น้องอยู่ไมค์หมดหนี้นะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ แล้วเศรษฐีเป็นไงเขาหลอกเขาชมมาก็สมหรือไทยเขาหลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาลัยเชิญมันสะใจ กลับมาเสียเธอ ที่นี้ต่อครับ ยอมรับเจน เป็นรอ ลูกคนหัวปี พ่อ และพี่จะขอ รับเอง ขอบคุณครับ รองเท้าหายไปไหนข้างหนึ่งลูก ฮะใครขโมยรองเท้าไป ได้ครับ อ่ะ โอเค ขอบคุณมากฮะขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับนะ
ยายก็สั่น
โอเค ขอบคุณครับ
สั่นนะ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
แม่ท้องอยู่อเมริกาเหรอคะ
ขอบคุณครับแม่โอ้โห
แม่แก้วแม่แก้วกลับอเมริกาไปแล้วแม่แก้วท้องไหมคะ
ครับครับ ครับผม
แม่แก้วมาอยู่แค่เดือนกว่าๆท้องเลยเหรอคะ
ครับผม ครับ จับเบิงเดียวไม่รุดแหวนนะแม่นะ ขอบคุณครับอ่ะ
สาวน้อยน่ารักน่ารัก
โอเคครับ อ่ะต่อกันเลยแล้วกันฮะ
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยเอาเร็ว โอ้โห มากมายเหลือเกิน
โอ้
ไรอันครับ
ครับผม
ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราพักเบรกนิดหนึ่งเพื่อที่จะให้แม่ๆที่เดินทางมาไกลๆเนี่ยเราจะเปิดโอกาสให้คุณแม่ได้มอบรางวัลในช่วงนี้เลยนะครับจะเป็นมาลัยเงินอะไรต่างๆจะมอบไปช่วงนี้ครั้งเดียวเลยนะฮะจากนั้นจะไม่มีการมอบอะไรอีกแล้ว
ครับผม
<laughs> นอกจากโฉนดที่ดิน
โอ้โห
เงินเราไม่เอาแล้วเราต้องการที่ที่เมืองจันทร์นี่แหละ
โอ้โห
พอจะได้สักกี่แปลงมาแล้วเนี่ย เห็นไรอันบอกผมอย่างนั้นนะ คือพวงมาลัยเงินนี่พอแล้ว อยากได้พวงมาลัยโฉนดที่ดิน พอจะมีไหมครับอ้าวคุณแม่ อ่าที่เดินทางทำอะไรเงินมานะก็มารอตรงนี้เลยนะครับอ่าน้องอันมามาอะไรอันมา เอาละครับ จะขออนุญาตเป็นแบบปกติแล้วเนี่ยเราจะรับมาลัยในครั้งเดียวนะครับคือเพลงที่หกปั๊บปล่อยให้รับมาลัยแต่ว่าเมืองจันทร์นี่ไม่ไหวมาลัยเยอะต้องทยอยรับเอามาเลยครับ
ขอบคุณครับ
นี่ครับ
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
คุณแม่ไม่ต้องกังวลใจครับ
ที่ให้นภามาป้านก
ผมกับไรอันเนี่ยเตรียมกระสอบปุ๋ยมาแล้วครับ
นภาให้ป้านกเป็นคนคล้องให้นะคะวัน
ใช่
ขอบคุณครับแม่
หอบเป็นกระสอบปุ๋ยขึ้นรถตู้กลับบ้านเลยนะ โอ้โห น่าอิจฉานะ
ขอบคุณครับ
แต่วันนี้ผีเสื้อน่าจะติดยาก
ครับ
อ้าว
นะคะนภาไม่ได้ติดผีเสื้อให้นะคะทุกคน
ใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับ เราสามารถรับรางวัลจากนี้ไปถึงตีห้า
ว่า คนเยอะมากนภาแหวกทางออกไปไม่ได้อะค่ะแล้วก็เลยไม่ได้ไปเอาผีเสื้อ
ก็ไม่เหนื่อยครับ เรารับได้เรื่อยๆครับมาเลยมาเลย
ขออภัยแม่ๆที่ทำผีเสื้อ
ตีห้า
อุ้ยตาย
นะคะวันนี้นะ
เลยเหรอพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไรอันเขาไม่ทำแบบแหวนให้ด้วยเหรอ
มีแหวนด้วยฮะ
แหวนแบงค์พันนี่นะ
เขาก็มั่นกันพี่
มันต้องเพิ่มนิ้วละมั้ง เอาใจเย็นๆใจเย็นๆ
เดี๋ยวแต่ ขอบคุณครับ
ร้อยแล้วนะคะ
โอ้ยแม่บอกแม่มาใกล้ๆแม่มาแน่จริงแม่มาเลยโอ้โหอุ้ย
อ่า
ไรอัน แหวนเพชร
อ่าแม่อย่ามาล่อกันอย่างนี้นะ
เออ
ขอบคุณครับ
เออเอาโอ้โห อ่า หลังจากให้มาลัยเสร็จแล้วไลอันก็จะกลับหลังหันครับ หนีไปเลยไม่ใช่กลับหลังหันเพื่อถ่ายภาพพี่น้องทั้งหลายครับเพราะนั้นมายืนเป็นกำลังใจโบกไม้โบกมือเยอะๆนะครับ เราไลฟ์สดไปทั่วโลกปรากฏว่าคนงง
ขอบคุณมากฮะ
หมดหรือยังครับ ยังนะเอาทยอยคุณแม่ใจเย็นๆนะครับไลอันใจเย็นคุณแม่ทยอยขอทางคุณแม่หน่อยนะครับขอทางคุณแม่หน่อย
ขอบคุณครับแม่
เออโอ้ย
ขอบคุณนะ
ตาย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  ผมจะลาออกจากครูไปเป็นนักร้องเดี๋ยว สุดยอดมากเลยอ่ะ เอาฉีด
คนไหนเรียกอะมองไม่เห็น
หมดหรือยังครับหลีกทางให้คุณแม่ที่มาไกลๆหน่อยนะครับคุณแม่มีมาลัยเงินเตรียมไว้ เอาค่อยๆทยอยเข้ามาหลีกทางให้คุณแม่หน่อยนะครับอ่ะ ทีละคนนะครับใจเย็นๆใจเย็นๆเพราะว่าถ้าไม่ถ้าไม่เบรกไว้เนี่ย คุณแม่มาไกลๆไม่มีโอกาสได้มอบเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
หมดหรือยังคุณแม่ครับใจเย็นๆนะครับเอารักไลอันก็ต้องใจเย็นๆเอออุ้ยน่ารักจัง
ขอบคุณนะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับแม่
โอ้สุดยอดมากครับ อือหือ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่
โอ้โหครับ อืม
ระวังตกกันนะฮะขอบคุณครับนะ
ไม่ต้องห่วงครับเงินทุกบาททุกสตางค์เราไม่เอาไปไหนครับ เข้ากระเป๋าอย่างเดียวครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องห่วงยายมาจากไหนครับ
ขอบคุณครับ
จันทบุรีค่ะ
ชลบุรี อายุเท่าไหร่แล้วคุณยาย
เจ็ดสิบกว่าแล้ว
ยี่สิบสี่ปีโอ้วะ
โอ้โห
เอาละ
หน้ายังเด็กอยู่นะ
ยายยี่สิบสี่ในหน้าสนแล้วไรอัน คุณยายระวังระวังนะครับคุณยายให้ปลอดภัยนะครับคุณยายจ๋า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สงสารคุณยายผมยี่สิบสี่ปีเดินทางมาแรมปีเลยนะ อันไหวไหม แม่เดือนช่วยหน่อย นี่นี่คุณแม่คุณยายคุณยาย
ขอบคุณครับ
เอาโอ้ยตายตายตายประเทศไทย
ขอบคุณฮะ
อ้าว คุณยายบอกแค่นี้น้อยไปงัดออกมาอีก
โอ้โห
เอ ที เอ็ม ละยายกด เป็นแสน กลับบ้านก็แสนสาหัสละยาย โอ้โหประเทศไทย พี่น้องไม่ต้องไปยึดอาชีพไหนแล้ว มีลูกมีหลานสอนให้มันร้องเพลงไปเลย <laughs> โอ้ประเทศไทย ฮะ ประเทศไทยชอบนักร้องเอาละ นะ ยาย
โอเค
เงินแสนไม่เสียดายเลยเหรอครับ
ครับ
โอ้โห ผมหาแทบตายนะว่าจะได้แสน
ขอบคุณครับ
ยายทำไมมอบให้ง่ายได้จังเลย ไม่คิดก่อนเลยครับ เอายายมอบ นี่นี่มอบเป็นอะไรนะ เอ ที เอ็ม อีกต่างหากนะ เออ เดี๋ยวดิ ถ้าผมตายแล้วเกิดใหม่ได้ผมจะตายเป็นไรอันตอนนี้เลย
ขนาดนั้นเลย
ผมไม่เอาอะไรอีกแล้วชีวิตเนี้ย หมดหรือยังครับเอายัง เอามาดูสาวๆบ้าง
นี่
สาวๆก็จะให้น้อยสิบยี่สิบ ดูแม่ดิแม่ดิใจถึงนะไรอันแต่สาวๆดูนะเอาไม่เชื่ออาจารย์ดูเลย หนึ่งร้อยบาท แถมถ่ายรูปอีก คุณแม่เขาจ่ายเป็นแสนก็ไม่ถ่ายรูปเลยมือก็ไม่จับ อันนี้ถ่ายรูปอีก
ค่อยๆลงนะคะ
จะพูดทำไม ก็อยากพูดเนาะ
ค่อยๆลงค่ะ
เอาอีกไหมอันเอาเหลือไว้บนเวทีบ้างอย่าเก็บหมดเลย เผื่อมันงอกมันงาม
ค่าน้ำมันนิดนึงพี่ค่าน้ำมัน
เอาค่าน้ำมัน เผื่อมันเอานี่ อันนี้วัยวัยประมาณยี่สิบแปดยี่สิบเก้าไม่ใช่คุณยายก็สองร้อย
มิลินให้น้องเลยหมดแล้ว
ขอบคุณครับ
โอ้โห
ให้น้องไปเลยหมดแล้วไม่มีแล้ว
ครับ
เขาจะเซลฟี่
เวลาไลอันไปเล่นคอนเสิร์ตก็จะแบบนี้นะครับพอหกเพลงก็ปล่อยให้รับแบบนี้แล้วจากนั้นร้องยาวเลยแต่มาเมืองจันทร์อดไม่ไหวรับตลอด
ใช่ขอบคุณครับ
ไม่ได้แล้ว
ขอบคุณครับ
อันนี้อะไรครับ
เอาไว้เซลฟี่เอาไว้เซลฟี่เอาไว้เซลฟี่
ลูกโป่งเลยครับ อ๋อเอาไปเขย่าเขย่าแล้วเงินมาเลยครับ อ้าวพร้อมนะครับ คุณแม่ที่อยู่ด้านหลังมีปุ้งมีป้ายยกขึ้นนะครับขออนุญาตให้ไรอันได้ถ่ายเซลฟี่หน่อย อ้าว ไรอันจะพอไรอันได้หอบเป็นหอบเป็นกำแล้วเนี่ยก็จะหันหลังไปแล้วนะครับ ไม่อยู่แล้วครับ นี่มอบ พระ ทองคำ เก็บไว้ดีๆเด้อ อ้าวพร้อมนะครับ พร้อมไหมยังชูมือครับชูมือ เป็นกำลังใจให้กับไรอันกันครับนี่ครับภาพนี้ถูกบันทึก นำไปขยายผลต่อนะครับ
ลงเลยค่ะลงเลยลูก
ใครรักไรอัน
ลงข้างล่างเลยลูก
ชูมือสูงๆส่งป้ายส่งป้ายครับ
แม่เอาลง
พร้อมนะครับผมนับหนึ่งถึงสามไม่ต้องยิ้มใครใส่ มาไม่ต้องยิ้มนะครับยิ้มไม่เห็น หนึ่ง ชูมือครับชูมือ สองเอาสามส่งเสียงได้ครับส่งเสียงได้ เออไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆยาวๆยาวๆยาวไปยาวไป ยาวไป ไรอันไรอันยาวไป ยาวไป ยัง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  เสียงหน่อยเสียงมาเสียงมาเร็ว โอ้โห มาเมืองจันทร์นี่บอกอะไรก็ได้นะ บอกง่าย ถ้าเป็นศิลปินคนเรานี่บอกง่าย น่ารักมาก โอ้โหแล้วมุมโน้นน่ะไม่มีรางวัลเลยเหรอครับ อ๋อมุมนั้นเด็กๆต้องแม่แม่ใจถึงพึ่งได้ ขาดทุนไม่ว่าต้องการชื่อเสียงขอให้ได้จับนะ มาแล้วจับหน่อย อ้าวยายไม่จับเลยไม่เสียตังค์เลย โอ้สุดยอดประเทศไทย ไม่ต้องไปยึดอาชีพอื่นเลยนะ อ้าวตอนนี้พอหรือยังครับอ้าว พอแล้วเพลงมา
ทำไมหนูง่วงง่วงไม่เป็นไร ร้องไปจะหลับไปตลอด
ได้ตังค์แล้วง่วงอะไรอ่ะ
ตังค์จะร่วงเหรอแม่
เปล่าได้ตังค์แล้วง่วง
อ๋อได้ตังค์แล้วง่วงนะธรรมดาแม่ ขอบคุณนะ
เขามาตั้งแต่สามโมงกันเลยนะลูก
มาตั้งแต่สามโมงเลยแม่
จ้ามาแยกที่ที่นั่งกัน
โอ้โหไม่น่าหรอแม่ตาปลือนะยืน
ยังไม่เคยได้ลูกปลาเลย
บทเพลงนะฮะส่งท้ายในค่ำคืนนี้แล้วกัน นะครับกับบทเพลงน้องใหม่ของผมเลยนะแรงใจหน้าจอครับผม เหนื่อยเท่าไร ได้นอนก็หายไม่ แต่เรื่องความจนนอนกี่คืนมันก็ไม่หาย ผ่านเดือนผ่านวัน เหมือนมันจะผ่านไม่ได้ ที่หายใจ เพราะรู้ว่ายังมีเธอ ทุกวันไม่เคยแน่ นาย โดดเดี่ยวเพียงกายหัวใจมันคงเสมอ จะไกลแค่ไหน จุดหมายต้องมีเธอ ข้างทางจะไม่ทำเธอ เพราะรู้ว่ามีคนรอ เหนื่อยแค่กายมันคงจะไม่เท่าไร แต่ที่หัวใจ ก็มีบางทีที่ท้อ เมื่อมองมือถือ ก็พร้อมที่จะสู้ต่อ รูปคนที่อยู่หน้าจอ คนนี้คือแรงใจ ก่อนผมตาทอง เคยถอนหายใจทุกที แต่มาวันนี้มองบนจอความท้อก็หาย สักวันเถิดนา บนฟ้าคงจะเห็นใจ จุดหมายที่เคยตั้งไว้ จะไปพร้อมกับที่รอ เหนื่อยแค่กายมันคงจะไม่เท่าไร แต่ที่หัวใจ ก็มีบางที่ยังท้อ เมื่อมองมือถือ ก็พร้อมที่จะสู้ต่อ รูปคนที่อยู่หน้าจอ คนนี้ คือแรงใจ ตานอนเคยถอนหายใจทุกที แต่มาวันนี้มองบนจอความท้อก็หาย สักวันเถิดนา บนฟ้าคงจะเห็นใจ จุดหมายที่เคยตั้งไว้ จะไปพร้อมคนที่รอ สักวันเถิดนา บนฟ้าคงจะเห็นใจ จุดหมายที่เคยตั้งไว้ จะไปพร้อม คนใน จอ
เสียงเสียงปรบมือดังๆครับ ไรอันเหนื่อยไหมครับไรอันเหนื่อยไหมครับ
โอ้ตอนแรกเหนื่อยครับพี่เดินทางเนี่ยพอมาเจอแม่แม่แฟนคลับนี่ก็หายเหนื่อยแล้ว
นะ ดีใจไหมมาจากจันทบุรี
ดีใจมากครับคือไม่คิดว่าจะมาดูเยอะขนาดนี้เลย
อ่ะนะครับช่วงนี้จะได้พักผ่อนแหละนะครับขอให้ไรอันได้ฝากผลงานแล้วก็ขอบคุณญาติเพลงครับเชิญครับ
ได้ครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่มาให้กำลังใจกันในวันนี้นะครับโอ้โหมากันเยอะมากเลยนะแล้วก็ ครับผมแล้วก็ พรุ่งนี้นะฮะใครบ้านใกล้เรือนเคียงก็ไปดูนะครับที่ปทุมนะฮะแล้วก็ฝากเพลงด้วยแล้วกันนะเพลงใหม่ของผมเองด้วยแล้วก็เป็นเพลงของ อาร์ เอส เอส ด้วยคือ Leon Sunform นะเพลงใหม่ก็ใกล้จะมาแล้วเหมือนกันแล้วก็ น่าจะน่าจะปีหน้านะจะเป็นเรื่องของละครแล้วกันนะครับในช่อง Workpoint นะก็รอติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆครับขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับพบกันครั้งหน้าครับขอบคุณมากครับ
ชมการตัดสินประกวดร้องเพลงกันต่อนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
โอ้สุดยอดครับสุดยอดครับวันนี้ โอเคครับโอเคครับขอบคุณพระท่านอาจารย์สุริยาสาธโนครับวันนี้ครับปรบมือให้กับน้องไรอันดังๆอีกหนึ่งครั้งครับ